แม้โลกใบนี้จะเต็มไปด้วยตึกสูง เทคโนโลยีและความเร่งรีบ แต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อย ที่เลือกใช้ชีวิตต่างออกไป พวกเขาชนเผ่าโบราณ ตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสียงนกร้อง ทำอาหารด้วยไฟกองเล็กๆ และยังสืบทอดความเชื่อเก่าแก่ของบรรพบุรุษ ใช้วิถีชีวิตที่ไม่เปลี่ยนแปลงมานับร้อยปี และมีกฎของตนเองที่คนนอกไม่มีวันเข้าใจ ว่าแต่จะมีชนเผ่าไหนที่ทั้งลึกลับ ทั้งงดงามบ้าง ทุกคนก็ต้องกด subscribe กดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ 1. ชนเผ่าดิงกา ถ้าเราจะบอกว่ามีชนเผ่าที่คนตัวสูง 190 ถึง 200 เซนติเมตรเป็นเรื่องธรรมดา คุณเชื่อไหม นี่แหละคือดิงกา ชนเผ่าที่ได้รับฉายาว่าเป็นมนุษย์ผู้สูงที่สุดในแอฟริกา ทำให้เวลาเดินผ่านกัน เหมือนวงแข่งบาสเกตบอลกลางทุ่งสะวันนาไม่มีผิด พวกเขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในซูดานใต้ อยู่กับทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา แม่น้ำไนล์ไหลผ่าน และฝุ่นทรายฟุ้งตลอดทั้งปี และอีกความลี้ลับของดิงกาคือ ทุกอย่างในชีวิตพวกเขาผูกพันกับวัว มันไม่ใช่แค่ปศุสัตว์ แต่เป็นจิตวิญญาณ ความมั่งคั่ง เครื่องบูชา และตัวตนของพวกเขาทั้งหมด เด็กชายดิงกาจะเติบโตท่ามกลางวัว ใช้นมวัวเป็นอาหารหลัก ปกป้องฝูงวัวเหมือนปกป้องสมาชิกครอบครัว ปัจจุบันพวกเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกเช้าจะพาวัวไปหากิน ตกเย็นกลับมาก่อไฟ ร้องเพลงและเต้นรำรอบค่ายวัว เพลงของดิงกามีเอกลักษณ์มาก เพราะพวกเขาร้องเลียนเสียงวัว เสียงลม และเสียงธรรมชาติทำให้ฟังแล้วเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่งเลยทีเดียว 2. ชนเผ่ามาไซ ถ้าคุณเคยเห็นภาพผู้ชายผอมสูง โพกผ้าสีแดง กระโดดขึ้นลงราวกับสปริงผ่านตามาบ้างในอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือชาวมาไซ หนึ่งในชนเผ่าที่โด่งดังที่สุดในแอฟริกา พวกเขาอาศัยอยู่ในเคนยาและแทนซาเนีย บนทุ่งหญ้าสะวันนากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันดิบเถื่อน พวกเขาเป็นชนเผ่านักรบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจนมองปราดเดียวก็รู้ทันทีว่าคือมาไซ ด้วยผ้าคลุมสีแดงสดที่เรียกว่าชูก้า และเครื่องประดับลูกปัดหลากสีที่แต่ละเม็ดสื่อความหมายถึงอายุ ฐานะและประวัติชีวิตของผู้สวมใส่ และแน่นอนว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ วัฒนธรรมการกระโดดของผู้ชายมาไซ แบบแทบไม่งอเข่า เป็นการแสดงพลัง ความแข็งแกร่งและศักดิ์ศรีของนักรบ ใครกระโดดสูงกว่า มีโอกาสได้คู่ครองมากกว่า และความน่าสนใจคือ ชนเผ่านี้แม้จะเป็นที่รู้จักทั่วโลก แต่ก็ยังรักษาวิถีดั้งเดิมไว้เกือบทั้งหมด แม้จะมีนักท่องเที่ยว ถนนและเทคโนโลยีเข้าไปใกล้ พวกเขายังคงใช้ชีวิตตามจารีตเก่าที่สืบทอดมาหลายร้อยปี ทั้งการแต่งตัว การเต้นรำ และความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติ ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพ 3. ชนเผ่าชุกชี กลางปลายแผนที่โลกที่ลมหนาวอาร์กติกพัดแรงจนเหมือนมีดกรีดผิว มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่สามารถอยู่รอดได้อย่างเหลือเชื่อ นั่นคือชนเผ่าชุกชี ผู้สืบสายมาจากบรรพบุรุษโบราณ ที่อพยพหนีศึกจากเอเชียกลาง จนสุดท้ายต้องหยุดที่แผ่นดินไซบีเรียด้านตะวันออกสุด ดินแดนที่หนาวระดับติดลบ 50 องศา และมีฤดูร้อนสั้นจนเผลอกระพริบตาก็หายไปแล้ว พื้นที่ที่พวกเขาอยู่ถูกล้อมรอบด้วยน้ำแข็ง แต่แทนที่จะยอมแพ้ พวกเขากลับสร้างวิถีชีวิตเฉพาะตัวที่โลกต้องอึ้ง ชีวิตของชุกชีผูกติดกับกวางมานานกว่าพันปี กวางคืออาหาร การเดินทาง เครื่องนุ่งห่ม และแม้แต่ที่อยู่อาศัย บ้านของพวกเขาสร้างจากหนังเรนเดียร์หนา เพื่อป้องกันลมที่แรงกว่าเฮอริเคน และที่น่าสนใจคือ พวกเขาใช้ชีวิตแบบกึ่นพเนจร ย้ายที่อยู่อย่างต่อเนื่องตามเส้นทางอพยพของกวาง และสามารถเดินทางข้ามทุ่งน้ำแข็งหลายร้อยกิโลเมตร โดยใช้กวางลากเลื่อนอย่างคล่องแคล่วราวกับใช้มอเตอร์ไซค์ในเมือง ส่วนเรื่องอาหารการกินของชนเผ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อดิบ ไขมันสัตว์ทะเล และของที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดโดยไม่ทิ้งอะไรให้สูญเปล่า 4. ชนเผ่าบัตวา ถ้าจะพูดถึงชนเผ่าที่มีประวัติยาวนานที่สุดในแอฟริกา หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของบัตวาติดอยู่แน่นอน ชนเผ่านี้มีต้นกำเนิดย้อนไปเป็นพันๆปี พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มพิกมี่ที่ถือว่าเป็นมนุษย์กลุ่มแรก ๆ ที่อาศัยอยู่ในป่าฝนแถบอูกันดา รวันดา และคองโก ก่อนที่อารยธรรมอื่นจะเข้ามาเสียอีก จุดเด่นคือพวกเขามีรูปร่างค่อนข้างเตี้ยกว่าเผ่าอื่น ซึ่งถือว่าเป็นวิวัฒนาการที่เหมาะกับเดินในป่าดิบแน่นทึบ พวกเขาจึงคล่องแคล่ว เงียบกริบ พวกเขามีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับป่าชนิดที่เรียกได้ว่า คือหนึ่งเดียวกัน พวกเขามองป่าเป็นแม่ เป็นบ้าน และเป็นที่หลบภัย ชนเผ่านี้สามารถบอกเวลาได้จากเสียงนก บอกทิศทางได้จากลม และรู้ว่าอาหารชนิดไหนปลอดภัยเพียงแค่สัมผัสใบไม้ ในขณะเดียวกัน พวกเขามีทักษะการล่าสัตว์ที่ทำให้เจ้าป่าต้องเกรงใจ ใช้ธนูเล็กๆ แต่แม่นยำราวกับติดเรดาร์ แม้โลกสมัยใหม่จะรุกเข้ามาใกล้มากขึ้น แต่บัตวายังรักษาประเพณีเก่าไว้เกือบทั้งหมด ตั้งแต่การแต่งตัว การทำที่พักแบบเพิงใบไม้ การแลกเปลี่ยนของแบบดั้งเดิม ไปจนถึงพิธีกรรมสื่อสารกับป่าที่ไม่มีชนเผ่าใดเลียนแบบได้ และที่สำคัญ พวกเขายังคงเดินเท้าเปล่าในป่าดิบหนาแน่น เหมือนบรรพบุรุษเมื่อพันปีที่แล้วอยู่เลย
5. ชนเผ่าด็อกกอน ชนเผ่าด็อกกอนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะหน้ากากพิธีกรรมสุดอลังการ ที่ถูกแกะสลักเป็นรูปสัตว์ วิญญาณและเทพเจ้า พวกเขาสวมหน้ากากเต้นไปพร้อมกับเสียงกลอง จะสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ชนเผ่าด็อกกอนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ พวกเขาอาศัยอยู่บนหน้าผาบันเดียการา ในประเทศมาลี หมู่บ้านของพวกเขากระจายตัวอยู่บนไหล่ผาสูงกว่า 500 เมตร เหมือนบ้านที่ยึดติดแน่นอยู่บนกำแพงธรรมชาติขนาดยักษ์ ชาวด็อกกอนปลูกบ้านดินทรงโบราณ ที่แข็งแรงจนยืนท้าแดดและลมทะเลทรายได้เป็น10 10 ปี ชีวิตของพวกเขาผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ปลูกข้าวฟ่าง ทำไร่เล็กๆ และล่าสัตว์ในพื้นที่แห้งแล้งที่คนทั่วไปอยู่ได้ไม่กี่วัน แต่สิ่งที่ทำให้ชนเผ่านี้ลึกลับที่สุด คือความรู้ดาราศาสตร์โบราณที่แม่นยำเกินยุคสมัย พวกเขารู้ว่าดาวซีเรียสมีดาวบริวารที่มองไม่เห็น และรู้รอบการโคจรอย่างละเอียด ทั้งที่ไม่มีเครื่องมือใด ๆ เลย เรื่องนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกถึงกับงงว่า พวกเขาไปได้ข้อมูลแบบนี้มาจากไหน นี่จึงอาจพูดได้ว่า ทุกพิธีกรรม ทุกเรื่องเล่า และทุกหน้ากากของชนเผ่านี้ จึงไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่เป็นความเชื่อโบราณที่สืบทอดจากบรรพบุรุษหลายร้อยปี และบางครั้งก็ดูลี้ลับ จนคนภายนอกอาจไม่สามารถเข้าใจพวกเขาได้ทั้งหมดเลย 6. ชนเผ่ายาโนมามิ กลางผืนป่าฝนอเมซอนที่หนาแน่นจนแทบไม่มีแสงแดดส่องลงมาได้ มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งใช้ชีวิตอยู่อย่างที่โลกภายนอกไม่เคยเข้าใจ พวกเขาคือชนเผ่ายาโนมามิ หนึ่งในชนเผ่าพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของป่าอเมซอน อาศัยกระจายตามชายแดนระหว่างบราซิล และเวเนซุเอลา และถูกเชื่อว่ามีต้นกำเนิดอยู่ในป่าแห่งนี้มานานกว่า 1,000 ปี พวกเขาใช้ชีวิตแบบที่แทบไม่เปลี่ยนจากบรรพบุรุษ ล่าสัตว์ หาของป่า ทำไร่แบบเผาบริเวณเล็กๆ แล้วปล่อยให้ป่าฟื้นตัวเอง และสิ่งที่โดดเด่นคือ บ้านของพวกเขาจะสร้างเรียงกันเป็นวงกลม ทำจากใบปาล์มและไม้ไผ่ เป็นบ้านที่ไม่มีผนัง ไม่มีห้อง แต่ทุกคนอยู่ร่วมกันตรงกลาง แบบเหมือนหมู่บ้านในรูปทรงของสนามกีฬา มันคือรูปแบบสังคมที่ทำให้ทุกคนมองเห็นกัน ทำงานร่วมกัน และไม่มีใครอยู่ลำพัง พวกเขาไม่สร้างเมือง แต่สร้างชุมชนขนาดใหญ่ที่ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมู่บ้าน แม้โลกภายนอกจะพยายามเข้าใกล้ แต่ปัจจุบันชนเผ่านี้ยังคงรักษาวิถีเดิมไว้อย่างดื้อดึง พวกเขาแต่งกายด้วยเครื่องประดับจากใบไม้ เปลือกไม้และขนนก และใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติแทนที่จะพยายามควบคุมมัน 7. ชาวทาโบลี ในเส้นทางคดเคี้ยวของป่าภูเขา ที่นักเดินทางสมัยใหม่ยังต้องหยุดหายใจ เพราะความงดงามและความลึกลับของธรรมชาติ มีชนเผ่าหนึ่งกำลังดำเนินวิถีชีวิตที่สืบทอดมาหลายร้อยปี พวกเขาสวมชุดประดับลูกปัดสีสันสดใส ร้องเพลงที่สะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา และทอผ้าที่โลกบอกว่างดงามมากที่สุดในเอเชีย นี่คือทาโบลี ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนเกาะมินดาเนา ประเทศฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะพื้นที่รอบทะเลสาบเซบู ภูเขาเขียวชอุ่ม และป่าเขตร้อนที่ยังคงความบริสุทธิ์เหมือนโลกยุคเก่า ความโดดเด่นที่สุดของชนเผ่านี้ คือความสามารถด้านศิลปะ
ที่แทบไม่มีใครเหมือน โดยเฉพาะผ้าทอมือ
ที่ใช้ใยกล้วยพื้นเมือง และลวดลายที่ไม่ใช่ลาย แต่เป็นภาพจากความฝันของผู้ทอ นอกจากผ้าแล้วทโบลียังมีการเต้นรำเลียนแบบธรรมชาติ เช่น การที่ผู้หญิงสวมเครื่องประดับโลหะกรุ้งกริ้ง แล้วเต้นเหมือนปีกนกกำลังพลิ้วในลม พวกเขายังสืบทอดดนตรีดั้งเดิม เช่นกลอง หนังสัตว์ ดีดเครื่องดนตรีไม้ไผ่ ในชีวิตประจำวัน ชาวทโบลีใช้การเกษตรแบบดั้งเดิม จับปลา ทำงานฝีมือ และใช้วัฒนธรรมเป็นหัวใจของทุกพิธีสำคัญ ซึ่งเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจจริง ๆ ท้ายที่สุดแล้ว โลกของชนเผ่าเหล่านี้อาจจะห่างไกลจากชีวิตประจำวันของเรา แต่เรื่องราวของพวกเขาทำให้เราเห็นว่ามนุษย์มีหลายแบบ มีหลายวิถี และมีหลายมุมที่เราแทบไม่เคยรู้มาก่อน
ซึ่งนับเป็นสะพานเชื่อมจากอดีตสู่ปัจจุบัน ว่าแต่ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ